และคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะเอา 2 เกมที่ผมเจอแกรนติด top มาให้ดูกันนะผมแล้วก็ผมยิงไปค่อนข้างยับเลยนะฮะยิงแกรนติด top เป็นขี้เลยนะผมบอกเลยและในช่วงนั้นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะกระหายและก็เดือดมากๆเลยนะผมคือแบบ fight นี่คือนัวกันจัดเลยนะฮะโดยเฉพาะช่วงเกม 2 นี่คือสุดๆครับผมมาดูกันว่าผมจะได้ยังไงนะผมแล้วก็การเล่นผมจะพลิ้วไหวขนาดไหนก็ต้องไปรับชมกันครับ <coughs> ขอโฆษณาแป๊บนะครับสำหรับพี่จ๋าน้องจ๋าท่านใดที่สนใจร้านเติมเกมนะผมขอแนะนำร้าน ThepHub เลยนะครับนอกจากจะปลอดภัยยังเติมไวทันใจให้น้องไปสวาปามเพชรอย่างรวดเร็วนะครับแต่น้องบ่าวอย่าหิวเพชรเกินจนลืมใส่ UID นะครับเอาเป็นว่าน้องบ่าวกรอกข้อมูลให้มันเรียบร้อยนะผมแล้วก็เลือกเติมเพชรได้ตามใจชอบเลยนะผมแถมยังมีส่วนลดให้ด้วยนะฮะเก็บได้ทุกครั้งเวลาเที่ยงวันแล้วก็เวลา1 ทุ่มนะครับน้องบ่าวก็มารีบๆเก็บกันเด้อช้าหมดอดนะจ้าน้องบ่าวส่วนวิธีการเก็บโค้ดส่วนลดเนี่ยน้องบ่าวก็เห็นไอ้ตรงเขียวๆนี่ไหมที่มันเรียกว่าส่วนลดเนี่ยให้น้องบ่าวกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมหลังจากน้องบ่าวเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องบ่าวก็จะเห็นโค้ดส่วนลดของ RACEY นะผมให้น้องบ่าวกดรับและกดมาดูตรงนี้นะผมเพื่อมาเช็คว่าเราเก็บคูปองนั้นมาแล้วหรือเปล่านะครับและก็ถ้าใช้คูปองส่วนลดเนี่ยราคาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่น้องบ่าวเติมเสร็จแล้วแล้วมันมีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ทาง ThepHub ของเรามีระบบใหม่นะครับผมก็คือระบบขอความช่วยเหลือจากพี่บ่าว ThepHub นะครับเอาเป็นว่าน้องบ่าวไม่ต้องกรอกอะไรมากมายครับผมแค่กรอกข้อมูลส่วนตัวเล็กน้อยนะผมแล้วก็เบอร์ติดต่ออะไรก็ว่ากันไป แล้วก็รวมถึงปัญหาที่น้องบ่าวไปเจอมานะผมถ้าเกิดว่าน้องบ่าวเจอปัญหาแบบไหนเนี่ยน้องบ่าวก็สามารถเลือก choice ที่ทาง ThepHub ของเรานั้นมีให้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเขียนคำอธิบายเพิ่มได้อีกนะครับแม้แต่ปัญหาชีวิตเอาไอ้เหี้ยไม่หลังจากน้องเขียนอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องบ่าวก็สามารถวางรูปหรือว่าวางหลักฐานได้เลยนะครับว่าน้องบ่าวไปเจอส้นตีนหลังจากที่น้องบ่าวแจ้งปัญหาไปเนี่ยทางทีมงานของเราก็ออกโรงเพื่อมาช่วยน้องเลยนะครับผมพวกเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนลิงก์เว็บใต้ description เลยนะครับ
มามันมาไง
ไม่ล็อกอีกรถมันไม่ล็อกอีก
มา
ขอบคุณนะ ต้องลงล่างต้องลงล่าง โอ้เชี่ยโดนเม็ดเดียวเลยเหรอ
มีตัวมาพี่อยู่เลย ที่บ้านน้ำนี่ เดี๋ยวล้ำ
ที่แรกของ เอาดำ เฮ้ยใครเนี่ยเอาไอ้เหี้ยกูเอาลืมมองหน้าจอเลยโอ้ควายเอ้ย
สี่ตัว
น้องสวย
แต่เขา
มีเหรียญมากันมีเหรียญมา
หมดตี้ตึงงี้เอา
ตายแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่รถ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย เสียดายกัดยิงไม่โดน ไม่ตะกี้ผมลืมดูแมปอะ ไอ้เหี้ยนี่หรอตามมาตามมาตามมา
ตัวหลังจะดาวแล้วเจ็บ
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
ตัวเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตอนไหนมันได้บ้างมันโดนที่อื่นยิงอยู่โดนที่อื่นยิงอยู่
ไม่โดนเลย
ตายแล้วอ่ะน้องแม่งเจ็บ มันไปชุบกัน
ตู้อะ
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
มันจะกูมีตัวน้องกูมีตัวกูมีตัว ตามไม่ทันนะน้องตามไม่ทันนะตามไม่ทันนะ
โอ้ย
ขอบคุณนะ
โอ้แม่งโดนแฟนที่มาพี่
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ดูไม่ได้
เดี๋ยวไปช่วยไหม
บ้านสองบ้านหนึ่ง
ขอของหน่อย
แล้วก็บ้านเขียวหนึ่ง ตายแล้ว
สวยน้องสวยน้อง
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยกัสไอ้กัสไม่เหรียญนะ
ขอของหน่อย
ศึกนี้เดือดใครจะของฉัน
อืม ตัวแมวมา
ตัวมา
ขอบคุณนะ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาว
นี่ใครเนี่ย
จะไป
จ่อยน้องจ่อยดิ
แตกหนึ่งเต้
ต้องกดก็ได้มีคนยิงอยู่
ไปนู่นแล้ว
คิวคูลดาวน์อยู่
ก็มาดิชุบ แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาว
ใครวะเนี่ยนั่งหมก นี่ข้างบนนี่ใครเนี่ย
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ไอ้นี่ล้ม
แตกหนึ่งเต้ แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาว
โอ้ย 22 อีลิม skill ขี้แตกอะไอ้เหี้ย
ยัดตัวไหนบอกมากูจะใบ้ให้หมดเลย
โซนกัน
ขวาบ้านเหลือง
เอาปืนก่อนนะ
โดนกูโดนกูโดน ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
โว้
แล้ว
โดนแล้ว ตัวมาร์คโดนเออมันดาวแล้วมันดาวแล้วมันโดนที่อื่น
ขอบคุณนะ
ไม่ต้องลงนะข้างล่างอะเล่นข้างบนไปเลย ดีกว่าตัวดำ
กระสุนหมดแล้ว
แตกหนึ่งเต้นั่งดู
โอ้ย
เอาขวามาได้ป่ะขวาขวา
ยอมชีวิตไม่ห่วง
แล้ว
ขวาดาวขวาดาว
น้องลบไม่ได้เนาะ
แดงๆสักตัวหนึ่ง
โอเคไอสัตว์กูโดนลาดไอเหี้ย
มีขาวจั๊วะ โดนล้าดิ เอา
เอ้ยอะไรวะ
คืนทีไอ
แตกหนึ่งเต้นั่งดู
เอา
หมด
ลาดเขาไม่ได้อีกไอเหี้ย
ยาวๆนะพวก
โอ้
เกือบแล้ว
โดนลาดแล้วลาดเขาไม่ได้อีก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ฉันกำลังถูกล่า
อ้าว
เออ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 
ไอ้เหี้ยมึงมาอ่านล่าพี่ไปกูได้ไงมึงมาอ่านมาล่าตีกูนะได้ได้ได้มึงอย่าให้กูเหมือนแบบเหมือนในคลิปล้างตระกูล
อีวัตฟัก
เดี๋ยวตายนะไอ้เหี้ยในจอบแม่งดิ
ขอบคุณนะ
นี่กูสาวไม่ล้าแล้วนั่นแหละไอ้เหี้ย
มาดิไอ้สัตว์ ดาว
ไอ้ด้า
ไอ้กลับมากูหน่อย
ขอของหน่อย
ยัง
เอากูหน่อย
โหล ขวาเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
สวยดำโหดมาก สองตัวแล้วเอ้ย
หมดที่ตึกนี้เอาลงไงวะเนี่ย
ขอบคุณนะ
มึงล่ากูไอ้สัตว์
ตีนตีนตีน
ข้างหลังกูข้างหลังกู มันจะเอายังไงกับกูวะ
คิวกูดาวอยู่
โอ้ยเจ้
กำลังลงไปช่วยครับ
ขอบคุณนะ
เอามันนี่อีเจ้
ดูเยอะ
ไอ้อีสองตัวนี้มันยังไงวะ
ลำลำซัมเบ้เลย
ขอของหน่อย
เฮ้ยลูกกูลูกกูลูกกูเฮ้ยไม่ทัน ต้องดูก่อนใช่ไหม
สไนอะไรสไนแรงชิบหายเลย ยิงกูตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแพ้ไอ้เหี้ยที่โคตรลาวไปได้
คุณนะ
ขาวบอมนี่หว่า
มาปะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
มันหนีไปไหนวะ
อยู่ในนั่นน่ะ
ยากความ
ที่ว่าเขาจะอยู่ในนู่นน่ะสวนสนุกไปดิ
มันแอบกูเหรอ
ใครก็ได้แบบว่าวงหน่อย นอกวงหน่อยจะตายแล้ว
ขอบคุณนะ
โอ้โหเชี่ยควายแล้วไง มันออกไม่ได้พี่ไปยิงโดนทิ้งก่อนพี่ไป สวยไปโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้อมได้อ้อมได้อ้อมสายพี่ไปเออ
เอ้า
พี่ไปสวย
โอ้ท่าน
ชิบหายแล้วท่าน
ท่าน สวย
ขอของหน่อย
โอ้โหนิดเดียว ดาวสอง ชิด
เลยดำปู
โอ้ย สวยที่ อุ้ยชุบเปิดแล้ว
เจ๊
อ๋อมันมีเหรียญเหรอ
ก็มาดิทุบหมด
ได้หมดได้หมด
มันมีเหรียญ
พร้อมบวก
ใช่ไหมมันแบ่งหารครึ่งวัน
ชี้
สมการ
สองตัวโดดใหม่ สองตัวโดดใหม่
พี่เล่นสะพานนะเผื่อมีของให้เล่นนิดนึง
บอกพี่ เอพี่กูตาย
อ๋อ
แต่ไม่แรงมันมีเวกเตอร์ระยะไกล ตีบวกนี่
โอ้ใครมาปาเวอร์
ดำยับเลยกู
จอหน่อยลูกจอหน่อยจอหน่อย
พี่
เจ็บเจ็บ
จ่อไม่ได้ต้องยิงโดนทิ้ง
โดนอยู่ไหนวะ โดนอยู่ไหนวะลูก
ข้างบนหัววะ ไม่ได้ขยับไม่ได้
จอหน่อยลูกจอหน่อย
มีตัวมาพี่
โอ้โหพี่ตายพี่ โอ้โอ้โอ้โดนไก่ครับ โอ้โอ้พี่ไอวอลตาย ไอร้อยพี่ไอร้อย
จอหน่อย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 
thank you
ไอ้ลูกพ่อ สวยลูกสวย
ขอบคุณนะ
ลงที่ไปเลย
ขอบคุณนะ
โอ้ยเอ้ยดำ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  ทันปะวะ
ตาย
ดำสวยสวยดำสวย
จำได้ไหม
แต่มันดักอยู่กลัวว่ะ
ดำดำ
นะพี่
มันอยู่ข้างล่างสะพานพี่อยู่ไหน
หน้าพี่เนี่ย
ตรงนี้แหละ กำลังลงไปช่วย
มึงช่วยกูจริงไหมเนี่ย
อะไรวะ
แตกกันสินั่งดูยาวๆนะพวก
ยัดอะไรวะ ว่ามันได้โดนบ้านเม็ดเดียวปุ๊บจอดไปละ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
กระสุนหมดไอ้เหี้ย กระสุนหมด
ลาวา โอ้โห ดู เกมจี
ขอบคุณนะ
ไอ้เหี้ยใครมันมาอยู่บนบ้านวะเนี่ย เอ้าสวย สวัสดีครับพี่ชื่อสุดหล่อสวัสดีครับ โอ้โหที่สี่บูย่าที่ยิงกันอย่างกับพายุแหละครับ